สวัสดีครับ โอ้สระน้ำเด็ก สระน้ำเด็กหรือว่าสระเลี้ยงปลาเนี่ย โอ้ เล่นเล่นจนน้ำขุ่นหมด
ที่เอาปลามาลงก็ตาย ไล่จับกันตาย เด็กกันเป็นไล่จับปลา
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เด็กเลยหมาจะลงด้วยไม่จับด้วย
งานงานผมก็มีมีแค่นี้แหละ
ก็ตื่นตาตื่นใจโอ้โห
นี่ครับเอาดินมาใส่ ดีกว่าอยู่เฉยๆนั่งนั่งนอนนอนจนเบื่อแล้วครับ โอ้ นั่งรอรองาน ใส่จนมาถึงนี่อันนี้เว้นว่าง ไว้เพื่อจะ น้ำบนหลังคาครับ จะมีน้ำทิ้งท้องรู อันนี้ก็เป็น เครื่องกรองน้ำ โอ้สุดยอด อันนี้ก็รั่ว ช่างบรรลัยครับ บรรลัยยนต์ <laughs> มันยังไม่แห้ง เลยมาใส่นี่มันก็
ใช้ร่มกลางมาด้วยนะโอ้มันไม่ปลิวเลย ปั่นปั่นปั่น
ถ้ามียางมะตอยยางมะตอยช่วยได้อยู่ ตัวนี้
ไอ้เนี่ยส่วนกับสิบล้อนี่
งานผมก็มีอยู่แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว ก็ทีนี้ก็จะ กลับไปที่อู่ โอ้ลืม ตั้งนี้คืน
ต้องหาเชือก มีเชือกไหมนี่ เชือกรัดท่อมันจะวางมายังไงได้มันไม่ได้
โอ้ ต้นไม้ไม่เคยรดน้ำไม่เคยได้ดื่มน้ำมั้งเนี่ย ไก่ใกล้แล้ว ตอนนี้ตอนนี้ไปรดด้วยครับ เขาว่า อันนี้เป็น น้ำ ละลายดิน ไม่รู้ละลายแบบไหน รดเข้าไป เสร็จภารกิจ ลุล่วง กลับทุมโฮม บ้านเฮา <laughs> ขับคันไหนเงาคันนั้นครับ ไม่มีว่าจะไม่เงา งานผมก็ไม่มีอะไรมากครับ <laughs> ที่แรกว่าจะปฏิเสธนะ แต่ก็ไม่ปฏิเสธดีกว่าครับ คือ ทำนู่นนี่นั่น นิดๆหน่อยๆก็ยังดีครับ ดีกว่านอนอยู่เฉยๆ เครื่องซักผ้านะ โอ้เมื่อเช้าก็ฝนตก ตั้งแต่เวลาตีสี่ ตีสี่ได้แล้วมั้ง ตอนตีสามตกโปรยๆครับ ตีสี่ถึง ประมาณ แปดโมง ได้แล้วมั้งที่ว่าฝนตกนะครับ อากาศก็เย็นสบาย <laughs> มีพัดลม มีพัดลมให้ครับเออไอ้พัดลมตั้งโต๊ะไม่มี เลยต้อง จิกเดินหาพัดลม คืนนี้ก็นอนอยู่คนเดียวครับเขาย้ายออกไปไปหมดแล้วครับ เก็บข้าวของยังไม่หมดเหลือเครื่องครัว โอ้นอนอยู่คนเดียว หมดตะกันแหละทีนี้นี่ โอ้ครุ เก็บครุไว้ โอ้ โอ้ไม่อัดก็ทิ้ง ไม่ ถ้าทิ้งอย่างนี้เดี๋ยวผมเก็บใส่สิบล้อผมเอาไปไปหมดนั่นนี่ โอ้มายังดีๆเลยนี่โอ้พอดีเลย เอาไปทำเตียง เตียงนอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเก็บเอา ถ่ายคลิปไปก่อน <laughs> ดูไม้ไม้ยังสวยเลยครับนี่ นี่ ที่เขาไอ้ประมาณว่าปูพื้นมั่งนี่ไม้นี่นี่ จัดเรียง น่าจะเรียงงี้มั้ง โอ้เรียงไงวะ โอ้ยังดีนะนี่ ร่องยังมี ร่องมันยังมีครับ โอ้ เดี๋ยวเขาออกไปผมก็ จัดเก็บให้มันเรียบร้อยกว่านี้ ป่าตรงนี้ก็ต้องถางเขาไม่ถางกัน อยู่กับตากล้องครับตากล้องนู่น นู่นตากล้อง <laughs> บางวันก็เห็นเปิดบางวันก็ไม่เปิด แต่เมื่อคืนไม่เห็นเปิดครับ คืนก่อนนั้นเปิดเห็นเปิดกล้องอยู่ แดงๆไอเราเห็นแดงๆเงี้ยตกใจหมดคิดว่าอะไร ต้องจัดเก็บให้มันเรียบร้อย เดือนนี้ทั้งเดือน น่าจะยังไม่ได้วิ่งงานนะ ถ้าจำไม่ผิด มีแต่วิ่งวิ่งไปซ่อม ซ่อมรถ ข้าวของเขาก็ยังไม่เก็บไปหมด ยังตกเหลือ อยู่บ้าง ตอนนี้เดินหาปลั๊กครับไม่มีปลั๊ก ปลั๊กสามตรงสามตานี่ เดี๋ยวค่อยดูว่าเขาเก็บไปหมดยัง ถ้าเขาเก็บไปหมดก็จะมาดูว่า ปลั๊กสามตาครับ ไฟ เห็นเขาว่าเดี๋ยวเขามามาใหม่อีก เข้าของเขา ไม่รู้มามาทำทำงานตรงไหน สงสัยน่าจะกลับไอ้ สงกรานต์ครับ ก็เหลือตู้เย็นที่เขายังไม่เก็บไป เราก็ แต่แต่นอน นอน นอน นอนเหงา เดียวดาย โอ้นี่ ถ้าเขาเก็บไปหมด เราก็จะบางทีเราก็จะมามานอนอยู่นี่นะ อันนี้เขายังไม่เอาเข้าของเขาไปหมด เราก็ไม่กล้ามาดิ อู้ <laughs> อู้ เว้ย น้ำแข็งตันเลย <laughs> แช่อะไรไม่ได้เลยดิ